นี่ มือแบบไม่ต้องเลอะครับนี่ ดูครับ น่าเสียดายครับปลาช่อน ดูปลาเหยื่อ นี่ครับปลาเหยื่อทั้งนั้นเลย โอ้โห ใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้โหติดนานแล้วนะนี่ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่ วันนี้พายุเข้าครับฝนตกครับ นี่แต่ไม่รู้จะตกหนักแค่ไหนครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่ถ้าตกแค่นี้ก็ ออกแล้วครับคืนนี้ผมว่าจะหาจับเขียดปักเบ็ดครับ เดี๋ยวหาจับเหยื่อก่อนครับคืนนี้ เดี๋ยวต้องรอดูเพราะฝนจะตกหนักขนาดไหน แต่นี่มันก็พอแล้วครับพอที่เขียดมันจะออกมากินน้ำค้างนะครับตอนกลางคืน นี่ พายุเข้าครับตอนนี้ฝนตกแล้วลาลี หลังตรุษจีนครับวันเดียว ฝนตกครับนี่ดูมืดมานู่น แต่ไม่รู้จะตกนานหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนครับ ครับเดี๋ยวหาไล่จับเขียดกันครับนี่อุปกรณ์ ทำมาละง่ายๆไม่ให้มือเลอะครับไป ลองดู เจอละหนึ่งตัว นี่ มือแบบไม่ต้องเลอะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวหาไล่จับเขียดครับเราไปปักเบ็ดพรุ่งนี้ครับไป นี่ครับ นี่ได้มาพอสมควรละ ไปครับเดี๋ยวปักพรุ่งนี้ครับ เหยื่อปักเบ็ดอีกแล้วครับนี่ เมื่อคืนจับเขียดครับตอนเช้ามาดู ในไร่ครับคือว่าน้ำมันแห้งครับแห้งจริงๆครับนี่ ครับปลามุมมิบมุมมิบน่าจะลูกปลาเยอะอยู่ครับ เสียดายครับเดี๋ยวพาไปดูครับตรงนู้น ปลาช่อนครับปลาช่อนตายครับไปดู น้ำมันแห้งครับ มันก็เลยตาย ตัวใหญ่ครับ ตรงนี้น่าจะมีนะ ลุงกินหมด นี่แอ่งนี้ก็จะแห้งแล้วครับนี่ เหมือนเห็นไก่ป่าแบบนู่น นี่แอ่งนี้ก็จะแห้งแล้วครับ นี่ เนี่ยก็จะวิทย์แล้วนี่ มาดูครับนี่น่าเสียดายครับปลาช่อนตายครับ เหม็น เน่าแล้วครับ นี่ดู ครับ น่าเสียดายครับปลาช่อน มันน่าจะซุกอยู่ในนี้ครับน้ำแห้งก็เลยตายเน่าเลยครับ ไปเดี๋ยวไปจับลูกปลาก่อนครับไป นี่ครับโอ้ จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับน่าจะเป็นพวกลูกปลาดุกครับนี่ พวกลูกปลาดุกปลาหมอครับขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะมีกี่ตัว ไปเดี๋ยวรอน้ำแห้งก่อน นี่ครับน้ำเริ่มแห้งหมดแล้ว นี่ ปลาดินดิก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 มาครับเดี๋ยว ไล่จับกันเลยครับ ไป นี่ครับจับเสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวดูปลารวมครับนี่สภาพหมาย เละครับนี่ ไปครับเดี๋ยวไปดูปลารวมครับ นี่ครับมาดูปลารวม อันนี้เป็นปลากระดี นี่ โอ้โห เต็ม หม้อเลยครับเดี๋ยวแยกนิดนึง ปลากระดีทั้งนั้นเลยครับอันนี้ ต่อไปปลาใหญ่ ปลาช่อน นี่ครับ สายใหญ่ก็มีแค่นี้แล้วครับ พวกปลาช่อนพวก ปลาพวกปูโอ้ปลาดุกนี่ครับนี่ปลาช่อนปลาดุก นี่ครับนี่ ได้แค่นี้นะครับ พวกปลาช่อน นี่มาดูปลาเหยื่อ นี่ครับปลาเหยื่อทั้งนั้นเลย ไป นี่ครับเดี๋ยววันนี้เอาเหยื่อเขียดมาปักก่อน อึ๊บ อึ๊บ ไป นี่ครับมาปัก เดี๋ยวไล่ปักบ่อนี้ครับ รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับแต่นี่ครับเบ็ดเก่าอยู่นี่ครับน้าเขามาปักไว้ครับ น้าเขายืมเบ็ดมาปักไว้ครับ ไปเดี๋ยวไล่เกี่ยวเยอะครับเดี๋ยวมืดครับ นี่ครับเอากลับมาปักคันนี้คันหนึ่งบ่อนี้คันหนึ่งครับ เป็นบ่อนี้เป็น3คันครับ แล้วก็บ่อตรงนู้นเมื่อกี้นี้เบ็ดมันมีประมาณสัก 7-8 คันครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นดูครับตอนกลางคืนว่าจะมีตัวไหม เงียบสนิท มาดูตอนกลางคืนครับนี่ มาสักตอนตี 2เลยครับตี 1กว่าๆตี 2เบ็ดคันนู้นเหมือนมีอาการ ดึงเข้าข้างตะลิ่ง ดูคันนี้กันอันนี้เหยื่อหมดครับ นี่คันนี้เหยื่อหมด เดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อน เผื่อปลายังอยู่ครับ อุ้ย ยังอยู่ครับอยู่จริงๆน้ำดิ้นขนาดนี้ โอ้โห ขาดพอดี น่าจะปากฉีกพอดีครับ นี่ ครับ นี่ใส่สวยๆดูเบ็ดดิ นี่ครับหลุดพอดีครับดึงขึ้นมา เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วยครับ <laughs> มาคนเดียวเลย มาซะตอน อ้าวนี่ก็ยังอ้าวนี่ก็ติดครับ โอ้มาตอนตี 2นี่ใช้ได้เรื่องครับ นี่ก็ติด โอ้โห ใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้โหติดนานแล้วนะเนี่ย นี่ถ้ามาตอนทุ่ม 2 ทุ่มนี่ก็ นี่ครับดูรอยน่าจะโดนกัดครับเนี่ย มันปลาเล็กต่อทาง โอ้สุดยอดครับหมานหมานหมาน ใช้ได้ นี่ ไป มาคนเดียวด้วย ได้เอาอะไรมาใส่เลยครับ ไม่คิดว่ามันจะติดดีขนาดนี้ เพราะว่าเบ็ดมันน้อยเหลือเกินครับมีอยู่10 กว่าคันเอง น่าจะไม่ถึง15ด้วยครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวเบ็ดไว้นี่ครับเดี๋ยวเอาเหยื่อมาเปลี่ยน นี่โอ้โห สายสวยครับตัวนี้ประมาณ9 ขีดได้ครับ ไซโลนแหละ เหยื่อเขียดบ่อนี้หมานจริงๆครับ มี3 คันครับบ่อนี้ กินทุกคันติด2 คัน นี่ เดี๋ยวทีนี้ค่อยมาเอา อันนี้ไปเก็บก่อน ไม่รู้จะเอาใส่ไหนครับใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วกัน โอ้สวยสวย ไปโอเคเดี๋ยวไล่เปลี่ยนเหยื่อครับ นี่ครับ2 แต้ม นี่สวยๆครับไปครับเดี๋ยวไปดูบ่อข้างหน้าครับ โอ้โห มาถึงก็เจอแจ็คพอตเลยครับ มันจะโดดหายไหมเนี่ย ไม่หายหรอกมั้งนี่ครับ มาถึงก็เจอ คันนี้น่าจะหลุดครับ เพราะว่า เบ็ดมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เลยเหยื่อหมดหมดเลยครับ คันนู้นก็หมดครับนั่น คันนู้นก็ นิ่งเงียบๆ คันนั้นขาวๆนั้นคางเขียดหรือว่ากบไปหรือว่าปลาไม่รู้ครับเนี่ย อ๋อแต่คันนู้นเบ็ดโน้มลงครับ ไม่แน่ เหมือนนู้นขาวๆเหมือนจะเป็นคางปลาหรือเปล่าครับ คางปลาจริงๆด้วยครับ ไม่เห็นขาวๆ เป็นคางปลา โอ้โหติดจนตายเลยครับ ติดจนแข็งไปแล้วครับ <laughs> น่าจะติดตั้งแต่หัวค่ำครับ โอเคครับยังได้แต้มครับ ไปครับไล่เปลี่ยนเหยื่อ นี่ครับ ได้3แต้มครับรอบดึก ไปเดี๋ยวรอดูรอบเช้าครับ มาตั้งรอนี้กันนะลูก ครับดูตอนเช้า โอ้ <laughs> นี่ครับตาย โอ้ โห แน่นจังล่ะ เดี๋ยวปลดแต่ปลาไปแล้วกันครับ นี่ ครับ ตายไปเลย <laughs> อะไร นี่ครับ เงียบอีกแล้วครับวันนี้ ปลาเล็กตอดหมดครับ ขนุนเหยื่อหมด ขนุนเห็นอะไรขาวๆอยู่ น่าจะเขียดครับไม่น่าจะปลาเพราะว่าตัวมันเล็กเหลือเกิน นี่ครับสรุปเหยื่อยังอยู่ครับ เหยื่ออยู่ 5คันแล้วครับตอนนี้ที่เขียดยังเป็นๆไป นี่ครับได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งครับนี่ เมื่อคืนได้มา3ครับนี่ โอเคครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม